สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พวกเราเป็นนักแสดงจากจำเลยจุ๊บ KissMeRemember ครับ ผมบาร์โค้ดตินสิทธิ์
ผม kinthanachai ครับ
ชื่อเรื่องน่ารักเนาะจำเลยเลยนะ
จำเลยจุ๊บ
เออใครเป็น
ไม่ใช่จำเลยจูบแต่เป็นจำเลยจุ๊บ
อ่ายังไงเป็นยังไงเส้นเรื่องเป็นยังไง
สิ้นเรื่องเป็นไงบ้าง
เส้นเรื่องก็จะเป็นเรื่องราวของ ผมแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นผมเนี่ยอยู่ในโรงเรียนมักจะโดนแกล้ง
อ่า
คือจะเป็นเด็กที่โดนบูลลี่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วอยู่มาวันหนึ่งเรา ไปเจอคนจมน้ำ เสร็จแล้วเราก็ไปช่วยคนที่จมน้ำขึ้นมา
อืม
แต่พอเราช่วยมาปุ๊บเนี่ยคนจมน้ำมันต้องผายปอดเนาะ
อ่า
แต่พอเราผายปอดเงี้ยมันทำให้ความทรงจำของคือเวลาพอเขาจมน้ำอ่ะเขามีอาการของความจำเสื่อม
อ่า
แล้วเหมือนกับว่าเราก็เลยผายปอดเขาแล้วเขาก็จำบางอย่างได้
อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เลยทำให้ ทางบาร์โค้ดเนี่ย
ต้องไปตามหาอีกปะ
ก็ไล่มาตามหาจุ๊บเราจุ๊บเราจุ๊บเราทั้งวันเพราะว่า
ว่าใครเป็นคนจุ๊บ
เขารู้ว่าใครเป็นคนจุ๊บอ่ะ
อยากจะจำ อยากจะจำได้ไงว่าเรื่องราวมันคืออะไรแบบที่ผ่านมาว่าก่อนจมน้ำเป็นยังไง
อ่า
เราก็เลยไล่อยากจะจุ๊บเขาแล้วพอเราจุ๊บเรื่อยๆเนี่ยเหมือน เราก็จะแลกกับการที่เขา จะได้ไม่โดนแกล้งเราก็จะปกป้องเขาเพราะว่าเราจุ๊บแล้วเราจำได้ว่าเราเป็นคนที่แบบใช้พลังเตะต่อยได้เก่ง
อ่า จุ๊บหนึ่งทีเราจะจำได้หนึ่งที
จุ๊บหนึ่งทีจำได้หนึ่งทีจุ๊บครั้งแรกใน
อุ้ย
pilot คือเป็นเหมือนขับมอไซค์
อ่า อ่า
มารับเพราะว่าเราจำได้ว่าเราขับมอไซค์
อืม อุ้ยอะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆแล้วมัน
เออ
คือด้วยความที่ว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่ผสมกับความจริงด้วยความจริงที่ว่าคือโลกนี้มันมีของการความบูลลี่อยู่ในแบบโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตีแผ่เรื่องนี้ด้วยแล้วก็อยากให้แบบทั้งผู้ชมเห็นว่า
อืม
คือมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องที่ เราพูดเล่นกันอยากให้แบบว่ามองเป็นเรื่องของความจริงจังที่มันเกิดขึ้นในสังคม
อุ้ยทำไมวันนี้บางคนมาจริงจังเนาะ
โอ้จริงจัง
อืมเป็นคู่ใหม่ด้วยเป็นยังไงบ้างเจอกันครั้งแรกครับ
หมายถึงวันเจอกันวันนี้เหรอครับ <laughs> เดินไปหมายถึงเจอกันครั้งแรกคือยังไงครับพี่
เจอกันครั้งแรกกับบางคนเป็นยังไงบ้าง เจอคู่กันในวันนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
เจอกัน หลายเดือนที่ผ่านมาก็
เจอกันหลายเดือนนะครับ
อุ้ยเก็บความลับไว้นานนะเนี่ย
เก็บไว้นานนี่ผมเก็บไว้ทุกอย่างเลยนะ
เก็บไว้นานมาก
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็น เราสองคนหรือว่า วงก็ตาม
อ่า
วงที่ตอนนี้มีมาใหม่ Clover
อ่า
ครับก็ฝากด้วยนะครับ Clover อ่ะมาเรื่องของเรา
นี่ก่อน
คือเอาตรงนี้ก็คือเหมือนตอนนั้นเราไปเจอว่า คือลองแคสบทด้วยกันนะครับแล้วทีนี้
ครับ
เห็นว่าพออยู่กับคินแล้วรู้สึกว่าผมอะ มีมวลบางอย่างรู้สึก
อืม
แบบเขินทำตัวไม่ค่อยถูกอะไรบางอย่างครับแล้วก็พอมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
ครับ
แล้ว พอเรามารู้ความจริงว่ามันคืออะไรว่าแบบอ๋อเรามีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเรามีแบบ กีฬาที่คล้ายๆกันเราเป็นแบบ นักแข่งเหมือนกันนักแข่งรถแล้วก็นัก
ครับ
ไอซ์ฮอกกี้ครับ
อ่า แล้วอะไรที่เขาทำให้เราเขิน
ก็มันคือความเงียบของเขาผมว่าอย่างนี้นะแบบว่า เป็นคนที่ลึกลับมากๆเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีอะไรในใจแล้วก็ แบบรู้เขาเป็นคนที่ฉลาดนะฮะดูมองตาก็รู้ว่าฉลาด
อ่า
ผมชอบคนฉลาด
เออ
เออ
ปกติคินไม่เงียบนะ
บ้าพี่จำผิดคนเล่า
ว่าเออ ปกติไม่นะคินอ่ะ
ได้ อยู่กับผมแล้วเขาเงียบ
อ่า
เขาจะฟังผมพูดมากกว่า
เออ เขาเขินหรือเปล่า
นั่นสิ
อ่าแล้วคินเป็นยังไงบ้างเจอบาร์โค้ด
ครับก็จริงๆก็เจอบาร์โค้ดก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะคลิกครับผมเพราะจริงๆเราก็มีได้ cast กับหลายๆคนไปครับผมในตึกอะครับแล้วก็เหมือนเรื่องมันเกิดขึ้นที่ตอน outing ใช่ outing ครับ
เราเริ่มสานสัมพันธ์กันตอนนั้นเลย
เพิ่งเริ่มได้เรียกว่า เจอกันตอน outing แบบจริงๆจังๆครับผมเพราะว่าเหมือนทาง
อ่า
พี่ถากับพี่พุ่มกับเขาแบบ ถามว่าเอ้ย ลองสนใจเจอกันหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยอ๋อ
ลองคุยกันไหม
ลองคุยกันหน่อยเราก็เลยได้ลองคุยกันที่ outing
อ่ารู้ feel ผู้ใหญ่จับคู่ให้อย่างนี้เนาะ
เป็น feel คลุมถุงชนเราเล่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 น
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
เราเล่น
เออ
นั่นแหละเราก็เลยแล้วพอกลับมาปุ๊บเราก็ได้ลอง cast ด้วยกัน
เอออ่ะดีดี
cast ด้วยกันแล้วก็ เลยได้มาคู่กันครับ
ก็ดูดีเลยครับผม
เออเขามีอะไรเหนือความคาดหมายเราบ้าง
เหนือความคาดหมายผมว่ามันเป็น มันมีหลายอย่างที่เหมือนกับว่าคล้ายกันมากกว่าระหว่างผมกับโค้ชนะครับก็คือเราชอบดนตรีเหมือนกันเราร้องเพลงชอบร้องเพลงเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างเราเป็นนักกีฬาเหมือนกันนะครับผมเลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้พวกเราสองคนคือคุยกันเข้าใจในหลายๆเรื่องมากๆ
อืม ครับ
พอเรื่องเนี้ยมันต้องแบบจุ๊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 บกันเยอะอย่างเงี้ยเราจะเขินกันไหมเราจะทำยังไงไม่ให้เขิน
ทำยังไงไม่ให้เขินเหรอ
เออ
ก็ต้องจุ๊บบ่อยๆครับ
เนี่ยสิ่งที่คินต้องรับมือ
ครับ
ก็ต้องคุยกันก่อนนะครับแบบว่า
ครับ
เราจะ ทำยังไงให้ต่างฝ่ายแบบเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็เวลาแสดงเนี่ย เราจะเป็นมืออาชีพยังไง
ต้อง skinship บ่อยๆไหมจะได้ไม่เขิน
ผมว่าตรงนี้ดีกว่า เออก็มีบ้างครับมีบ้างทำอยู่แล้ว
ทำอยู่ไหน
ครับ
ทำได้
ไม่ต้องงง
เอา
ครับผม
สุดท้ายฝากซีรีส์แล้วก็ฝากตัวน้องใหม่คู่ใหม่ของเราหน่อยครับ
ครับก็ขอฝากซีรีส์จำเลยจุ๊บ
เดี๋ยวเขาจะปิดไฟแล้ว
KissMeRemember ไว้ด้วยนะครับผมพวกเรา barcodetin ก็ตั้งใจทำมากๆแล้วก็ใส่สุด ในผลงานนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นพวกเราหรือว่าผู้กำกับ หรือว่าทีมงานทุกคนก็ตามหรือนักแสดงทุกคนก็ตามนะครับพวกเราตั้งใจกันมากๆ อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมจำเลยจุ๊บ KissMeRemember
อืม
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ แล้วมาตรงนี้นะคะ ต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะกล้องนี้นะสองคนกล้องนี้นะ